จริงหรือหลอก เลเซอร์ขนทำให้ขนขึ้นดกกว่าเดิม สรุปชัด เลเซอร์ขนแล้วขนขึ้นเยอะขึ้นจริงไหม หลายคนที่เพิ่งเริ่มทำเลเซอร์ หรือกำลังหาข้อมูลอยู่ อาจเคยได้ยินมาว่า เลเซอร์แล้วขนยิ่งขึ้นเยอะกว่าเดิม ตอนแรกทำดูเหมือนบาง แต่หลังๆทำไมมันกลับดกขึ้น ความจริงคืออะไร มาหาคำตอบแบบไม่มโน ไม่ขายฝันกันค่ะ คำตอบ ไม่จริงค่ะ เลเซอร์ไม่ทำให้ขนขึ้นดกกว่าเดิม แต่ทำไมหลายคนถึงรู้สึกว่าขนขึ้นมากขึ้น สาเหตุมีดังนี้ 1. ขนที่เห็นหลังทำเลเซอร์รอบแรก คือยังไม่ใช่ผลลัพธ์ถาวร เลเซอร์ทำลายขนได้เฉพาะเส้นที่อยู่ระยะโต หรือระยะแอนนาเจนเท่านั้น ดังนั้น รอบแรกขนอาจขึ้นใหม่จากเส้นที่ยังอยู่ในระยะอื่น ซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก หลายคนเข้าใจผิดว่าเลเซอร์แล้วขนกลับขึ้นอีก แต่จริงๆ แล้วมันคือขนเก่าที่ยังไม่ถูกทำลายนั่นเอง 2. เว้นช่วงทำเลเซอร์นานเกินไป 1-2 เดือน ถ้าเว้นช่วงเลเซอร์นานเกิน 1-2 เดือน รากขนบางส่วนที่กำลังโต จะไม่ได้รับพลังงานจากเลเซอร์ ขนขึ้นเหมือนเดิม บางคนเลยคิดว่ายิ่งเลเซอร์ยิ่งขึ้น แต่จริงๆ แล้วแค่ไม่ได้ทำต่อเนื่องตามรอบ 3. ฮอร์โมนเปลี่ยนขึ้นเองตามธรรมชาติ บางคนเจอปัญหาขนดกจากฮอร์โมน เช่น หลังคลอด กินยาคุม เข้าสู่วัยรุ่น หรือมีภาวะ PCOS หรือฮอร์โมนเพศชายสูง เลเซอร์ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ขนดกขึ้น แต่ร่างกายกำลังสร้างขนใหม่จากระบบฮอร์โมนต่างหาก 4. ทำเลเซอร์กับเครื่องคุณภาพต่ำ ยิงพลังงานไม่ถึงรากขน หัวเลเซอร์ไม่แม่น หรือพนักงานยิงไม่ถูกจุด ผลลัพธ์คือ ขนไม่หาย หรืออาจกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตบริเวณนั้นแบบผิดวิธีทำให้ขนดูหนากว่าเดิม แล้วถ้าอยากให้ขนหายจริง ควรทำยังไง ทำต่อเนื่อง 4-8 ครั้ง ตามวงจรขน เลือกเทคโนโลยีที่เหมาะกับสีผิวและขน เช่น DPL หรือไดโอด โกนขนก่อนทำ ห้ามถอน เลือกคลินิกที่ใช้เครื่องแท้ มีใบ certificate และพนักงานเชี่ยวชาญ เลเซอร์ไม่ทำให้ขนขึ้นดกกว่าเดิม แต่ถ้าไม่ได้ทำถูกวิธี อาจทำให้รู้สึกว่า ขนยังอยู่ ขนยังขึ้น ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับการเลือกเทคโนโลยี วิธีทำ และร่างกายของแต่ละคน